สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง
ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง
นธี
ผักหวาน
บ้านสว
บ้านสวน
น
วันนี้เราก็เพิ่งกลับมาจากการตักบาตรเทโวเนื่องในวันออกพรรษา แล้วก็จะพาเพื่อนๆทุกคนไปชมแปลงผักคุณพ่อ เพราะว่าเรามีเวลาว่าง ไปกันเลย อันดับแรกก็จะมีแตงโม นี้ กำลังเพิ่งโต เป็นวัยกำลังโตเลย ต่อไปก็จะเป็นสตรอเบอรี่ นี่ ต้นนี้เยอะมากเลย นี่ค่ะ ว้าว ไปกันต่อเลย จะเป็นต้น บัตเตอร์นัท ต้นใหญ่มาก ใบใหญ่มากค่ะทุกคน เสร็จแล้วเราจะพาเพื่อนๆไปดูขึ้นช่ายในกล่องโฟม นี่ แล้วถัดจากขึ้นช่ายก็จะเป็นแตงเมลอน ส่วนนี้ก็เป็นเมลอนแต่เป็นเมลอนแบบต้นใหญ่ ถัดมาฝั่งนี้อีกก็คือถั่วพู ในโรงเรือนเราก็มีผักเพียงเท่านี้มีผลไม้เพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะพาเพื่อนๆไปดูมะเขือพันดก ตอนนี้แล้วก็ถึงแปลงมะเขือคุณแม่แล้ว นี่ เป็นมะเขือพันดก อันนี้น้องผวันเก็บไปขายหลายรอบแล้ว แต่มันยังไม่หมดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้น้องผวันจะพาเพื่อนๆทุกคนมาชิมด้วย ฝนมันเพิ่งตกฝนมันล้างให้แล้ว มันไม่มีสารพิษค่ะ กินได้สดๆเลย จะกินให้ดู กรอบมาก แต่มันก็อร่อยนะคะ แต่ว่าน้องผวันไม่ใช่คนชอบมะเขือ มันก็เลย หยี ไปดูอย่างอื่นกันต่อเลยดีกว่าค่ะ อันนี้ก็คือแป้งมันแก้ว ยาวไปเลย มี 1 2 3 4 5 5 แปลงยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะพาเพื่อนๆไปดู ข้าวโพดนมสดตรงนู้น นี่ก็คือแปลงข้าวโพดนมสดนะคะมีแค่2แปลง นี่ ข้าวโพดนมสดหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าข้าวโพดญี่ปุ่นค่ะสามารถกินสดได้หวานมากเลย เสร็จแล้วเราก็จะพาเพื่อนๆไปดูพริกที่ตอนนั้นเราทำคลิปสอนปลูกแล้ว นี่ค่ะ ตอนนี้มันโตมากเพราะตอนนั้นที่น้องหวานสอนทำคลิปมันก็ โตแล้วค่ะสอนปลูก นี่เสร็จแล้วเราก็จะพาเพื่อนๆดูมะละกอ พันเตี้ยแต่ลูกดกค่ะ นี่มันก็เป็นพันเตี้ยนะคะเตี้ยเท่าน้องผักหวานเลย แต่มันมีลูกแล้วเห็นไหมเพื่อนๆเราจะพาไปดูต้นนู้น สูงสูงลูกมันใหญ่แล้วนะคะ พันนี้ลูกมันใหญ่แล้วค่ะ นี่ใหญ่มากเลย นี่ จะได้เอาไปตำกินแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราจะพาเพื่อนๆไปดูพริกที่ปลูกไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ไปดูกันเลย แล้วก็จะเดินลัดมา นี่ก็ถึงแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงพริกแล้วนะคะพริกอันนี้เราปลูกไว้ก่อนหน้านี้ประมาณ2 เดือนแล้วนะคะก็มีผลผลิตแล้วแต่ว่ามันยังไม่ค่อยแดงเท่าไหร่นะคะ อะไรที่ว่ากินได้ต้องมีการชิมค่ะ ผมจะมาชิมให้ดู อันนี้เขาเรียกว่าพริกกะเหรี่ยงมันก็จะเป็นลูกประมาณนี้ อันไหนกินได้น้องหวานก็จะกิน เผ็ดอ่ะ ไปกันต่อ นี่ ก็เป็นทั้งหมดแล้วนะคะ เราเพื่อไปดูข้าวโพดหวานตรงนู้นเป็นข้าวโพดสีเหลืองๆปกตินี่แหละค่ะไปกันเลย ว้าว ตอนนี้เราก็มาถึงแปลงข้าวโพดสีเหลืองแล้วนะคะ ว้าว มีหลายแปลงมาก มี1 2 3 4 5 6 6 แปลง นี่อาจารย์เพื่อนเดินดูเลยนะคะ ฝนมันก็ตก มันก็ข้างๆแปลงมันก็จะ มีน้ำค่ะ มันไม่สามารถเดินเข้าไปได้แล้วเพราะมันเปียกแล้วค่ะ ก็ ให้ดูเอาอย่างนี้นะคะ ต่อไปเราจะพาเพื่อนๆไปเก็บเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ไปกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่ทางที่จะข้ามไปโพนโดยเราต้องเดินข้ามสะพานไปนะคะ เพื่อที่เราจะไปเก็บเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ไปกันเลยค่ะ ระหว่างทางข้ามสะพานก็จะมีเป็นต้นถั่วพู มันจะไต่ขึ้นมานะคะ นี่ และส่วนตรงนี้ก็เป็นกางเกงที่เราไม่ใช้แล้วหรือมันแน่นแล้วเราไม่สามารถใส่ได้แล้ว แล้วก็นำมารีไซเคิลหรือเปลี่ยนแปลงให้มันเป็น ถังดอกไม้หรือกระถางดอกไม้นั่นเองค่ะ ก็จะมีรอบๆเลย ก็จะเป็นดอกคุณนายตื่นสายค่ะ สีสวยมาก มีสีชมพู สีม่วง สีแดง สีส้ม ก็เป็นกางเกงทั้งนั้นเลยนะคะ เราเอามาทำเป็นกางเกง จะเย็นมากเลยค่ะ แล้วเราก็จะเดินข้ามนาไปเลย มานั่งชิงช้ากัน โดยเราจะให้คุณพ่อแกว่งให้ มาดูกันว่ามันจะไกลแค่ไหนนะคะ เราก็จะให้คุณพ่อแกว่งให้ แล้วมาดูกันว่ามันจะไกลขนาดไหน แกว่งเลย ก็ไกลไปถึงนาเลย นี่ค่ะก็จะเป็นดอกไม้เป็นทุ่งนา
ของขึ้นต้นปลาเท
นามีน้ำสวยมาก
ใจ เลย เนื้อ ตาก็ใจ เป็นภาษา
สวยมากเลยค่ะ
ไว้ใจ
นี่ยืนได้ด้วยค่ะทุกคน ตอนนี้มันก็เริ่มเบาแล้ว เดี๋ยวน้ำหวานจะพาทุกคนไปชมดอกไม้ที่พ่อปลูกไว้รอบโพนดีกว่า ไปกันเลย เดี๋ยวให้ชิงช้ามัน แม่คะ นี้ก็จะเป็นดอกเทียนยาวไปเลยนะคะ ก็จะมีสีชมพูอ่อน สีม่วง สีส้ม สวยมากเลยค่ะ สีพีชก็มี ส่วนนี้ก็จะเป็น ผักปังผสมกับเสาวรสนะคะ มันจะมีดอกมีผลผลิตแล้ว แล้วก็จะมีต้นทานตะวัน ด้วยนะคะ มีดอกบานชื่น มีดอกเบญจมาศสวยมากค่ะ มีทานตะวันมีดาวเรืองด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นบวบนั่นเอง เดี๋ยวน้องพมันจับให้มันเลื้อยก่อน มันไม่เลื้อยอ่ะทุก ตอนนี้น้องพมันก็เก็บเมล็ดพันธุ์ดอกไม้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูอ่อน นี่ก็เป็นสีชมพูเข้มนิดนึง อันนี้ก็เป็นสีส้ม ส่วนอันนี้เป็นสีชมพูออกม่วงๆค่ะ แล้วก็มีอีกหลายดอกไม้เลยค่ะ ที่น้องพวันยังไม่ได้เก็บ เดี๋ยวไว้วันหลังนะคะ น้องพวันจะพาเพื่อนๆเก็บดอกอย่างอื่น ดอกทานตะวัน ดอกดาวเรืองด้วย แล้วก็จะมีพาไปอัปเดตอยู่ตรงสระด้วยสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ถ้าใครมีคำติชมก็สามารถคอมเมนต์ลงมาด้านล่างนี้เลยนะคะ หรือถ้าใครสนใจพันธุ์ดอกไม้ก็สามารถติดต่อมาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย